ตอนนี้เราจะไปขึ้นสะพานกันนะครับ
ไปขึ้นสะพาน สะพานเทพสุดา
สะพานเทพสุดา พักตอนไหน
มันไม่มีต้องมันจะมี อย่างของผมเนี่ยมี
เนี่ย
ของผม
มันนี่ต้องตั้งไหมนะต้องตั้งค่าไหม
คือมันเป็นรุ่นใหม่โอเคปิดก็ไปปิด
นี่ไดโนเสาร์อันนั้นแพนะครับ แพ แล้วก็สะพาน เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นสะพานกัน จระเข้หิน <laughs> จระเข้หิน สะพานเทพสุดานะครับ
2 เมตร 40 เซน
สะพานเทพสุดา อันนี้แพไดโนเสาร์ อันนี้แพ ร้านค้าหลายของ บันได 465 ขั้น วัด พุทธาวาสภูสิงห์นะครับ กำลังจะเดินขึ้น ที่รถจอด วันนี้นะครับ ขึ้นมาครึ่งทางแล้ว เห็นภูคุ้มข้าวอยู่ไกลๆนู้น นี่คืออำเภอ สหัสขันธ์
ก็จำนวนเงินที่ร่วมบุญ
ถึงแล้วครับ
ซองเอาซอง
ถึงบน
ยื่รับวัตถุมงคลนะคะ
เดิน บันไดขึ้นมาถึง
สาธุค่ะ
ถึงวัด บนภูสิงห์แล้วครับ มองลงมาเห็น อำเภอสหัสขันธ์ ภูคุ้มข้าว อันนี้ก็บริเวณ บนที่วัด ในวัดพระใหญ่ พระใหญ่ภูสิงห์นะครับ พระภูมิปาอะไรนะลืมชื่อ นี่บริเวณ คนก็มากราบไหว้เยอะแยะ
มาให้มีชัยไปให้มี
กำลังจะลงแล้วครับ
เดินทางกลับก็ขอ
เดินทางลงภูสิงห์
ให้ท่านเดินทางกลับบ้าน โดยสวัสดิ
คอยเดินลงทางรอดตลอดปลอดภัย
ขออนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ โชคดี